สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง โอ้สาธุสาธุอย่าไปไหว้เพิ่นนี่พี่น้อง โอ้ยไปขออนุญาตไปไหว้เพิ่นกันเด้อค่ะ
เด้อ
โอ้ยสาธุเด้
เขาเจ้ามาธุดงค์
เป็นจังบุญของสาวเฉิ่มเด้อมาเก็บเห็ดพี่น้องนี่ค่ะยังไม่ได้ถ่ายเห็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ พาธุดงค์เพิ่นมาทางสาวเฉิ่มมาเก็บเห็ดในป่าในดงเด้อค่ะเพิ่นมาทางอีหลีอากาศเพิ่นก็จะเฉิมนะ โอ้ยเป็นจังบุญเด้อเป็นจังบุญเด้อ บ่ได้เอาน้ำเอาไหนมาแล้วเนาะเฮาบ่รู้ เฮาบ่ได้มานั่น น่าจะตั้งไว้จังว่า สาธุสาธุ
ครับผม ครับผม
มาเก็บเห็ด
หาก็ลงครับ
มาค่ะ
โยมเต้เหรอพอมีเนาะ
เพิ่งมาครับ
ขนมไป
เห็ดครับ
อ๋อเห็ดนี่ว่าอะไรเห็ดขนมขนมเห็ดเห็ดอ่ะขนมไปกิน เออ เห็ด มีเห็ดมีเห็ดมีขนมด้วย
แกมาเก็บเห็ดในขนมแล้ว
มาได้ใส่ มาทางไหน
มาทางนี้แหละครับ
เห็ดค่ะ
โอ้เก็บเห็ด
มารอเก็บเห็ดหัวตะมะหอดค่ะ
อะไรเห็ด
เห็ดพึ่งขมครับ
เออสาธุเด้อ
ไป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 น้องกัน
เห็ดยุคาครับ เห็ดขมครับ
ทำหยังกินเนาะ
เอาไปต้มแกงครับ
ขึ้นน้ำมันนี่น่ะ
แม่นครับนี่ครับน้ำหน้าปังไปแล้ว เห็ดขมครับ
เห็ดขมมัน
ออกน้ำปังครับ
มือละลายอยู่ค่ะมือหนึ่งหัวตะมา ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ รู้บัดนี้พี่น้อง โอ้เป็นจังบุญเด้อค่ะเด้อ
ยังบ่เบิดได้หลายหลายดิ
เอาก็บ่ได้อันนั้นหยังก็ บ่ได้ตั้งโตบ่ได้หยังมาบ่ได้เอาน้ำเอาหยังมาถวายเพิ่นจักเม็ดแล้วเพิ่นกลายเป็นว่าเพิ่นมาให้ทานเนาะซั่น
เพิ่นให้ทาน
สาธุ
หลาย
บ่ได้ถามเพิ่นซะแล้วครับเพิ่นมาตั้งแต่สมาธุดงค์
ถามเพิ่นเนี่ยยังเหลืออยู่ พระอาจารย์มาแต่ไหนครับ
เดินมาจากทางโคราชกันจ้ะ
อ๋อ
จากโคราชนี่
ขอครับผมสาธุครับ
โคราชเนาะต้องปิดก่อนเฮาหยังบ่
ตรง อืมเพิ่นมาแต่โคราชเพิ่นย่างมาน่ะ
เฮาก็ได้สาธุปิจังบุญพี่น้องได้เห็นพระธุดงค์เพิ่นมากลางป่ากลางดงอีหลีเด้อค่ะมันจะสิมารอเก็บเห็ดเบิ่งดู โอ้โชคดีโชคดีสาธุสาธุเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเนาะทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเนี่ยพี่น้องไปไปเก็บเห็ดพุ่นน่ะค่ะเบิ่งดูพระอาจารย์ให้หยังสาว
ให้เพิ่นให้ทานครับ
ไปค่ะ อืม <laughs> แล้วเราเก็บเห็ดค่ะ
เก็บเห็ดสิ
เก็บเห็ด
ครับ
<laughs> พี่น้องสิมาเห็ดอยู่บัดเนี่ยค่ะพระเพิ่นให้พรล่ะงามๆอืมนี่ค่ะ
อืม
อ่ามาแล้วสิมาแล้ว
มาแล้ว
อึบอึบมาให้ตกขนาดดิลูก อืม อืม เด้
ใหญ่ๆไปเลยใหญ่ๆไปเลย
อพี่น้อง เงาหนึ่งบัดต้นน่ะเกือบแม่นจมน้ำโอ้ข้างหน้าอีกเด้อบ่ำ เพียเดี๋ยวค่อยขึ้นมาตัดพี่
อืม
นี่บนเห็ด โอ้กำลังงามนี่เนี่ย บ่ได้พี่น้อง งามงาม ไปจังบุญเด้อ โดนนานพานใหญ่พระเจเด อันนี้ก็กราบสักการะพระธุดงค์เพิ่นมา ป่า
อยู่ป่าคักกับ
อืมอยู่ป่ากระดอกกระเดือเพิ่นเวลาเนาะ เบิ่งดีๆ
คุณดอกหนึ่งจมน้ำสองดอกโอ้จมน้ำเถอะ
อืม เฮ็ดจมน้ำพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดน่ะเฮ้ยคือบ่เบิ่ง
โอ้มันดีเถอะ
อืมพี่น้องมึงดูพระเพิ่นให้พรโอ้ยเฮียมองว่าเป็นตรงนี้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้ งามประดอบบ่ปะ ดูพี่น้อง อืม เด้ สาธุเด้อ สาธุดงเพิ่นให้พรสาวเสริม อืมกูด่า
สวยๆครับ
อืม
สวยเลยครับ
อืม มึงเงาหญ้าเด้อเงาหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ งามงามกระดอนน่ะซ้ำนี่ โอ้
มาคอยเก็บไม่ต้องรีบ้
สาธุเด อสาธุเด้อพี่น้อง พระเพิ่นให้พรอีหลีดอกเว้ย
มันจะมีก็มี
เพราะเป็นแต่มีก็มี มามือใดก็บ่ได้มาได้มือนี้ บ่เสื้อก็ต้องเสื้อเฮาเฮ็ดดีไปโลดพี่น้อง นะไปไหว้พระไหว้เจ้า อืม นี่ อืมนุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อกินเนี่ยเอาอืมทำยังไงได้หมดเด้อเนี่ย ในหูดำเพิ่นว่าพระอาจารย์เอิ้นสะเสริมอยู่ บานกำลังงามน่ะ ดูพี่น้อง โอ้
สวย
นี่พี่น้อง โอ้ตาย อืม สามดอกดูดัง
นี่ครับสวย
ไปจังบุญตะพี่น้องดูค่ะ สิบ่อันนั้นนี่เนี่ยเสียมาให้พ่อให้แม่กินน้ำพระเปิ้นให้ เทื่อมันยังก็ที่ได้เป็นสิริมงคลเนาะเฮาว่าน่ะเนาะ พ่อกระโทรมาบอกให้พ่อฟัง <laughs> ว่าเพิ่นโอ้ยเอามาให้ลูกให้หลานเฮาเด้อแบ่งกันกินเป็นสิริมงคลสั่น พระธุดงค์เพิ่นมาเกิดเพิ่นก็บ่ใส่นะพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะบัง มีแต่หนามเด้เนี่ยพี่น้องเพิ่นย่างได้จังได๋
มันฮ้อนอีกนะ
มันฮ้อนน่ะ ไปฮอดซอดใส่บูน่ะเพิ่นสิไปเวียงจันทน์สั่น สาธุอนุโมทนาบุญ ไปเวียงจันทน์ บ่ทันดู เพิ่นให้ <laughs> เพิ่นให้ขนมก็ดีใจเนาะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นให้ของดี อืม กูน่ะผลไม้บักส้ม บักทัน อืม สาธุเด้อ
เออโศกมัน
ไปเห็ดกับมันมันมึงดูพี่น้อง หาบ่ได้ว่าจะได้เห็ดก็ได้เนาะ
เงี้ยนะไป เลี้ยงอีกครับเลี้ยง ทำบุญแล้ว
บุญแล้วสิได้เห็ดเต็มกระตา ไปไปเด้อพี่น้องเฮาเลาะไปอีกค่ะ พี่น้องดูค่ะงามงามปูรูอยู่ดอกหนึ่ง อืม พูดนะเห็นปะ ดูปะปั๊ม
ได้อยู่
มึงดูพูดนะ อืมบ่เอาดอกเนาะไว้สั่งพูดนะ ปุ๋ยหมด
นี่ สองดอกต้น
อันยังสีได้อยู่เนี่ยเพราะว่ามันจะแข็ง เพราะจะเป็นเหี่ยวเถาเถาเหี่ยวบ่แม่นเถาเปื่อย อืมเห็นปะ น้อง
หืม
บอกแล้วบอกแล้วโอ้ยโอ้ยน้องบอกแล้วใหญ่หมดใหญ่หมดดูอย่าเหยียบเด้อเปีย
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อืม น้องมึงก้อนพี่น้องเปียเป็นสาวเป็นสาว
นี่ นี่
มาเมื่อได้ก็เป็นเขียดห้องมันนะ แต่ส่วนสิได้พ่อเห็ดเนี่ย เฮาก็ได้ เนาะ โอ้ยอืมบำมันงามอีหลีดอก สาธุเด้อให้มันมันมื้อนี้ภูมิใจล่ะเห็ดได้บ่ได้หยังบ่รู้เราเสริมได้ไหว้อันพระได้กราบพระธุดงค์ มาตั้งหลาย พันหน่อยเนาะ แต่ว่าพันหน่อยคันเลยบานเต็มที่รุ่นนี้กะดอนนี้ต้องเป็นจังซี่หมดดิน่ะ
เบ็ดดอน
ยามฝนน่ะพี่น้องมาเก็บกับซ้ำนี่ล่ะ อืม เล็กๆจิ๋วๆแต่ว่าแข็งก็ดึดดีดี บานสุดๆเพิ่นล่ะ นี่ละพี่น้อง บานสุดๆเพิ่นล่ะ ดู อืม อืม นี่ไง พี่น้องปะ
สวยๆครับไป
ดู
ที่เตรียมนะครับ
นี่พี่น้องนะ
ไปแล้วต่อ
ตั้งหลายค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะเห็ดจิ๋ว นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่สวยๆ
เห็ดน้อย ขาอย่างมันยาวได้ปะ
โอ้
มันออกนี่หู
สวยๆครับ
ฉันเหยียบปะบัม
บ่ ปุ่น
ก็มันมาบ้านเขา บ้านปุ๋ย มาออกที่พี่เนี่ยน้อง ตกกะคักตกกะคักอึบอึบ อึบอ๋ออ๋ออ๋อ
งามติ๊ก
อ๋อ มึงดูไปเลย เอาว่าตามมาสักหน่อยกันนะไม่กินกับตำบักหุ่งผักบุ้งเครือค่ะ
หน่อยเนาะ
คืออยู่นาเขาเลยนี่เนาะ
เนาะนิดหน่อยอยู่เนาะ
อืมคืออยู่นาเขาเลยเนี่ยพี่น้อง มันจะจะเกี่ยวเขาเป็นตายมาแล้ว เนี่ย โอ้ตำบักหุ่ง อ่อนๆซะแบบ นี่นั่นเนี่ยปุ่มมาแล้วนะกอดกันเยอะแบบนี้ อืม มีฟงใหม่ๆเต็มอยู่แบบงามกระดอกมึงดูเป็นคันเลย เป็นผักบุ้งกระโอดเก็บมาได้ เหนียวแน่อยู่ดิเอามีดปาดออกกันนะ เนี่ยมาเบิ่งกันสิจ้ะ กอดกันอยู่นี่นะนี่ นี่บุ้มมาเลยนี่ เอาแต่หญ้าไปกินก็จังเงินอ่ะซะละ โอ้ นี่ พอเสียวซุ้มกอดกันยังสิดอกเนี่ยบาง มันจะเก็บดี อืม กูนะ ดู กอดกันเป็นกลุ่มกลุ่มอยู่ มืดเดียวนั่นแหละเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดู มีแต่ยอดดิเนี่ย จากลำบุ นะ มืดเดียว โอ้ คอยนั่งเก็บเอาเนี่ยนะพูนะ อ่อนก็อ่อนเนาะ ท้องผักบุ้งผักบุ้งกันเทนะมันถือขี้เหล่า
สวน
เพิ่นเอาขี้เหล่าใส่นะ คือผักไผ่นี่เนี่ยกอดกันทั้งสิ้นนะ คือผักไผ่เห็นไหม เพราะว่าผักบุ้งน้ำหมอกเพิ่นเอิ้นส่วนหลายน่ะเนาะ ผักบุ้งน้ำหมอก แต่ว่านี่ว่าเป็นผักบุ้งน้ำหมอกผักบุ้งให้นะ น้ำหลายอยู่ อืม อืม เนี่ย แบบนี้นะเนี่ย กอดกันนี่มันมันเลยดิเนี่ยแต่ว่าก็ต้องแขวดีเนี่ย
เพิ่นสิสีหยาบๆแน่ติ
อืม
เพิ่นบ่กรอบๆปานใดติ
เพื่อสีเหนียวเหนียวมันมัน ผักบุ้งงามผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งเครือเนาะมันบ่มียอดละ เอาอยู่ในป่าเขาที่งาม เขาขี้เหลาเขาขี้เหลานี่มันประหยัดปุ๋ยลงนะคะ ทางโรงงานเพิ่นก็เอาอันมาหามคนผู้ใดสิเอาแน่ใส่เนาะเธอว่าบ่ หลังเหียนหลังนาเพิ่นก็โสลงทุนกับขี้เหลาผู้ลางคนก็ว่าอย่าเอาขี้เหลามาใส่นาแบบ ปีหน้าปีไหนไปมันก็อันโอ้ยเตเฮ็ดฉัน
เขาใส่กับแพงนะปุ้ย
ปีหน้าปีไหนไปมันก็สิ พอดี
เพิ่นก็ใส่อีกเอาอีกติ
บ่แต่ว่าแถวนาแถวนี้นะน้ำท่วมไงเขาก็เอิ้นว่ามีการสะล้างกันเธอว่าบ่มันก็สะล้างไป มันก็กลายเป็นแบบมันบ่ได้เฮ็ดให้ดินแข็งพอฤดูน้ำแกงมาน้ำแกงก็ท่วมไง
หมานอยู่ครับบ่นี่
หมานอยู่ดอกค่ะพี่น้องเก็บผักบุ้งจึงบุญกันค่ะไปไปกินกับส้มตำผักบุ้งเขือพุ่นน่ะงามบ่ค่ะเฮ็ดกับพุ่นน่ะได้กับตาหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเฉิมกับไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นั่นเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องนะคะ